สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับน้องLUKTIWและน้องพี่ลูกออยค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ค่ะทุกคนเราก็พาทุกคนนะคะมาที่ไหนคะพี่ออย
ที่ร้านสเต็กรถไฟซอยสิบเอ็ดนะคะ
คุณแม่คือร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังเลยเออเอาพูดก็พูดนะคะร้านเด็ดร้านดังแถวชลบุรีไปเลยคุณแม่ใครที่อยู่แถวซอยสิบเอ็ดนะคะก็จะรู้ดีนะคะว่าอันนี้ค่ะก็จะแบบมีหลากหลายเลยค่ะเดี๋ยว เชิญไปข้างในกันเลยดีกว่าว่า
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอก
ว้ายคุณแม่นะคะตอนนี้ค่ะเราก็จะมานั่งตรงที่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเออเราจะสั่งอะไรทุกคนอันนี้เขาก็จะเป็นชาเขียวพรีเมียมกับ
เอสเปรสโซ่
เออเออเอสเปรสโซ่นะคะที่เรามา คุณแม่หอมกลิ่นชาเขียวแล้วก็หอมนมมาก
มันขมแล้วมันก็อร่อย
อันนี้นะคะสำหรับใครที่มานะคะแนะนำ ต้องเป็นแบบ เมนูที่ต้องสั่งที่อีฉันสั่งมานะคะคุณแม่ก็จะเป็น
หมูนุ่มมากหั่นไปเดียว
ผัดกระเพรา
อร่อย
ผัดกระเพราหมูสับแล้วก็
อันนี้เอียงไม่ได้นะคะ
อันนี้เอียงไม่ได้นะคะเดี๋ยว อันนี้เอียงไม่ได้นะคะเพราะว่าเพราะว่าเป็นอันนี้
เพราะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
คือน่ากินมากคุณแม่คือแบบ
อร่อยมากค่ะทุกคน
คือแบบคุณน้าคือจะ crazy
ตาม
เออนี่นะ
กินแค่โค้กก็พอ
ลองมาลองนะคะคำแรก
อืม
อืม ผัดกะเพรานะคะถือว่า
มันก็ต้องเริ่มกินกันให้หมดเลยนะคะ
ทำได้ดีมากคุณแม่คือแบบ ได้กลิ่นกระเพราแล้วก็ เป็นรสชาติที่แบบถูกต้องนะน่ากินมากก๋วยเตี๋ยวที่แบบ คุณแม่น่ากินต้องลองสั่งพี่
อืม
คืออันนี้พี่ออยปรุงไปแล้วนะคะ
ตำข้าวโพด
เนาะ
มาลองชิมกัน
ถือว่าเขาทำได้ดีมากคุณแม่
เป็นมุกนะคะบู
ตำซั่วคุณแม่ ว้าย คือหอมกลิ่นปลาร้ามาก
อร่อยวะ
ปลาร้านัวมากคุณแม่คือ
สิบเต็มสิบ
คือปลาร้านัวมากเส้นขนมจีนคือแบบน้ำปลาร้าคือเข้าเส้นมากคุณแม่คือแบบเขาใช้มะนาวสดด้วยมันก็เลยจะได้กลิ่นความหอมของมะนาวขึ้นมาด้วยเหมือนกันดูตำข้าวโพดกันดีกว่าคุณแม่ น่ากินมาก คือร้านนี้ทำอะไรน่ากินไปหมดเลยคืองงมากดอกบางทีคนเราอะเลิกน่ากินก่อน ลองลองดูกันเลยว่ะคุณแม่ ไปเลยครับคำโตๆ ที่ดอกแรงมาก
คำโตโต ไม่
รสชาติตำข้าวโพดนะคะจะ
คนอาจจะไม่ชอบนะคะแต่ชอบ
อืม
เปรี้ยวหวาน
แค่ในสเต็กอย่างเดียว
คล้ายๆตำไทยเนาะแล้วมีความเปรี้ยวหวาน ว่าทำได้ดี อุ้ยอยากลองกินสเต็กมาก คุณนะ
แล้วตอนนี้นะคะสเต็กเราก็ตกไปอยู่กับ
คือแบบ
อีกช่อง
ลอง แบบลองนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเราก็จะอย่างนี้ เออ
หมูนุ่มมาก
ว้ายมาแล้วคุณแม่ แรงมากขอบคุณค่ะ ว้ายอปอ
ตำข้าวโพดด้วยของเพิ่มไหมคะ
วายคุณแม่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเวอร์ ว้ายหอมทอดน่าอีสเวอร์ ว้ายค่ะคุณแม่แบบโซกังเวอร์ว้าย ขออนุญาตใช้มือนะคะคุณแม่มันค่อนข้างที่จะรื่นใจเกินละ
เอาดิ
เว้ยเดี๋ยวลอง เดี๋ยวเรามาลองกินหอมนะครับ เดี๋ยวลองกินหอม
อร่อยค่ะ
กรอบค่ะ มีความหวานแล้วก็ ความนัวของมายองเนสไม่เอาแม่ คุณแม่ดูเลย เอาแบบนัวๆเอาแบบคำโตๆ อย่างนี้
รถไฟมารถไฟมารถไฟมา
รถไฟมาแพทแพทแพทรถไฟมาแพทเร็วแพทแพทให้แพทให้แพทวิ่งแพท ทุกคนก็จะได้ยินเสียงรถไฟอะค่ะว่าแบบหลวงงื้อนี่แหละค่ะทำไมก็ถึงต้องตั้งว่าสเต็กรถไฟ
มันลื่น เห็นไหมล่ะ เรานั่งตรงนั้นแหละแบบนี่นะคะ หอมทอดจาก
ไม่ใช่ ให้เป็นยิ้ม
ค่ะตอนนี้ค่ะทุกคนแล้วก็กินเสร็จกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่เลยดีกว่า